สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นเมนูต้มยำไก่ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยรสดีหมูค่ะ แล้วก็ใส่พวกสมุนไพรลงไปนะคะ ข่าตะไคร้นะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ เพิ่มความหวาน พอเสร็จแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ เป็นเนื้อติดกระดูก แล้วก็มีเท้าไก่ด้วยนะคะ ก็คืออยากได้แบบอยากกินเท้าไก่อยากแทะมากๆเลยค่ะ ก็เลยซื้อมานะคะ ปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ประมาณหนึ่งทัพพี น้ำมะนาวประมาณทัพพีครึ่งค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับระดับความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ความเค็มของเรานะคะ ว่าแต่ละแต่ละคนนะคะ รสชาติก็จะไม่เหมือนกัน พอทุกอย่างสุกได้ที่นะคะ ใส่พริกสดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ เพิ่มความแซ่บ แล้วก็โรยต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อย สุดท้ายค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ต้มยำไก่นะคะ ซดน้ำร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไก่ก็ต้องให้เปื่อยนะคะ พอเปื่อยแล้วก็น่าทานมากๆค่ะ